วันนี้จะพามาทำ
โอ้ เดียว20 บาท
ตะไคร้หอมไล่ยุงแบบง่ายๆนะคะพอดีที่บ้านมีตะไคร้
20 บาท เอาจี
หอม เยอะแล้วมันก็สูงแล้วด้วย
เอาบน ผ่อนได้หนึ่งรอบแล้ว
ก็เลยมาลองทำดู
เขาบ่โกงมันแต่
นำตะไคร้มา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแบบนี้นะ
เอ้ย20 บาทหนึ่ง
แล้วก็
30 ปี
ค่อนให้หั่น เยอะๆ เสร็จแล้วก็ทุบให้มันแตกนิดหน่อย
ว่าแต่ผ่อนครบเครดิตอะ
เพื่อให้มีน้ำความหอมของตะไคร้หอมออกมาเวลาเราเอาไปใช้งานนะคะ
เขาใช้เอาเครื่องมาใส่แต่หนูไม่ผ่อนต่อไป
เสร็จแล้วเราก็นำภาชนะเตรียมภาชนะมาเจาะรู รอบๆขวดน้ำที่เราดื่มนี่แหละเจาะรูนะคะ เพื่อที่จะให้มันมีกลิ่นออก แล้วก็นำตะไคร้มากรอกใส่ขวดแบบนี้นะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ เอาไปใส่ห้องใส่วางที่จุดที่เราต้องการนะคะ ไปแขวนหรือไปตั้งก็ได้ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
โอ้โห